สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้ผมเดินทางมาชันสูตรนะครับชัยนาทอีกรอบหนึ่งเพื่อผมนัดคุณลุงท่านเดิมเนี่ยดูรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามขนาด 9 นิ้ว ปี 2566 จำนวนการสร้าง 300 องค์เนี่ยคุณลุงมาพอดีเลย คุณลุงสวัสดีครับ อ๋อมากับคุณป้าเหรอครับ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตครับ อ๋อลุงแพ็คใส่กล่องมาด้วย
ต้องเปิด
ยก คุณยกช่วยยกขึ้นหน่อยโอ้สวยมากเลย ยกออกมาหน่อย ก็เป็น2องค์จะมีปี 2566 เป็นขนาด 9 นิ้วสร้าง 300 องค์ใช่ไหมครับแล้วก็ขนาด 5 นิ้วปี 2564 อีก1องค์โอ้โหสวยมากเลย สวยจริง คุณป้าสวัสดีครับ อ๋ออันนี้เป็นปี 64 คุณ คุณป้ามีของแถมมาด้วยอ๋อนี่เป็น รูปขนาดตั้งโต๊ะโต๊ะหมู่ใหญ่ แกะ สวยสวย
เห็นนี่องค์นี้แล้วบังนี่องค์นี้มิดเลย พระสวยจะตายอะไรมันหลังคาอะไรเป็นโบ
อ๋อก็ใต้ฐานจะฝังเป็นแผ่นยันตุ๊กตาครับแล้วก็ขวดมวลสารแล้วก็พลอยเสกนะโอ้โหแขนสั่นเลยอ่ะ สวยมาก หายากอยู่ครับ นี้ไม่ได้ตอกเลข ตอกเลขไหมครับ
ผมก็ไม่ได้
ไม่ได้ดูใช่ไหม ตอนออกที่แรกแพงมากเลยนะ
โอ้30,000
ใช่ 30,000 กว่าอันนี้เป็นพระบูชาปี 2564 ขนาด 5 นิ้ว นี่ก็สวย สวยทั้งคู่เลย เลือกไม่ถูก อ่ะยังไงท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดไว้ใช้งานทักแชทยินดีรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพ ก็ทักมานะครับเดี๋ยววันนี้ผม KC บารมีพุทธสโรกับคุณลุงคุณป้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็หลังจากวันนี้ที่ได้ไปซื้อพระบูชาหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามขนาดพระบูชาขนาด9นิ้ว ปี 2566 จำนวนการสร้าง 300 องค์ จากราคาวัด ไปตอนที่พระแรงก็แรงมากวันนี้ก็จบกับคุณลุงก็โอนเงินให้เรียบร้อยท่านใดมองหาวัตถุมงคลก็ทักมาได้ไม่ว่าจะทักทาง Facebook ทาง LINE หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ดีเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ข้างล่างนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้ววันเนี้ยผมรับพระเสร็จนะที่ชัยนาทนะเสร็จประมาณ 4 โมงเย็นแล้วผมเข้าไปกราบหลวงพ่อกวยที่วัดอีกก็คือพาทีมงานเข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อกวยที่วัดทีมงานก็บางคนก็ยังไม่อยากคงยังไม่เคยไปก็เลยอยากไปก็พาทีมงานไปกราบขอพรหลวงพ่อกวย ฝากตัวเป็นศิษย์ นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตีรถกลับกรุงเทพแล้ววิ่งเข้าไปส่งที่พระราม 9เลยพอดีคุณพี่ทั้งสองท่านเขารอพระอยู่พอดี จัดหาตามออเดอร์นะครับจัดหาตามออเดอร์ก็เดี๋ยวคุณพี่เขารออยู่ที่พระราม 9เดี๋ยวผมตีรถกลับไปส่งเลย ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพพอดีผมไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปนะครับเพราะว่าขออนุญาตพี่ทั้งสองท่านด้วยแค่ถ่ายเป็นรูปนิ่งมาแทนพอดีว่าแอดมินถ่ายมาไว้ให้ก็เลยให้ดูว่าบรรยากาศการซื้อขายซื้อมาแล้วแล้วมาแบ่งส่งต่อได้เลยก็คือเป็นพระที่หายากคือสร้าง300องค์ขนาด9นิ้วคือไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วขนาด9นิ้วแล้วปีนี้ทำเป็นปีแรกก็คือเพิ่งจะทำ หลังจากหายไปนาน คุณพี่ก็พิจารณาดูว่าพระมีชำรุด บุบ หรือสีลอกตรงไหนไหมก็พิจารณากันก็สอบถามกันพอดีผมก็ให้คุณพี่ดูทั้งสององค์พอดีคุณพี่เขาจะดูองค์เดียวแต่พอดีว่า คุณพี่ผู้หญิงอยากได้ก็เอาไปหมดเลยก็ไม่เป็นไรก็แบ่งปันกันไปนะครับแล้วก็มองกล้องหน่อยครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ดูว่าพระเนี่ย ใต้ฐานเนี่ยจะอุดเป็นแผ่นยันตะกรุด แผ่นยันตุ๊กตาแล้วก็คนมวลสารแล้วก็ฝังด้วยพลอยเสกก็ให้คุณพี่ได้พิจารณาดูความสวยความละเอียดว่าพระมีชำรุดบุบตรงไหนไหมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยชอบกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ท่านใดอยากได้สั่งได้นะครับพี่นี่เขาสั่งไว้อีก5องค์ผมก็ยังหาเรื่อยๆนะครับท่านใดมีจะแบ่งปันก็ทักได้เลยรับประกันแท้ ด้วยเดี๋ยวผมดูเองจบเองผมหันหลังใช้เงินได้เลยครับ สวัสดีครับ